Let go of resentment or rejection?
เราก็ไม่สามารถปล่อยวางจากความโกรธเคือง
What is the best way to let go of these two emotions?
ขุ่น เคืองหรือการปฏิเสธอะไรคือวิธีที่ดีที่สุด
Feeling resentful and rejection.
ที่จะรู้สึก จะทิ้งไอ้ความรู้สึกเหล่านี้ได้อย่างไร
One is to evaluate what had happened that time or that day when it happened,
หนึ่ง นั้นคือการประเมิน ถึงสิ่งที่ได้เกิดขึ้น
what I'm holding on to.
นะในฉันสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยฉันยึดอะไรไว้
Something has happened in the past,
อะไรบางอย่างเกิดขึ้นในอดีต
So it could be one specific incident,
มันอาจจะเป็นเหตุการณ์
or it could be a pattern that was created with some person in a relationship or people.
เฉพาะบาง เหตุการณ์หรืออาจจะ เป็นบางรูป แบบที่ ถูกสร้างขึ้นมาด้วย ใครบางคนในความสัมพันธ์
So what had happened? Because I created the wound that day.
เกิด อะไรขึ้นเป็นเพราะว่าฉันได้ สร้างบาดแผล
Now I'm only living with the wound,
ขึ้นมาในวัน นั้นฉันกำลัง
but the wound was created that day.
มีชีวิตอยู่กับ บาดแผลนั้นน่ะแต่ว่าบาดแผลนั้นเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาใน อดีต
And what was the wound that got created that specific day when
แล้ว บาดแผลนั้นมันอาจจะถูกสร้างขึ้นมาในวันนั้นวันนี้นะ
that happened was they hurt me.
สิ่งที่เกิดขึ้นคือพวกเขาทำร้ายฉันพวกเขาปฏิเสธฉัน
They rejected me. Now, how do people reject me?
และผู้คน ปฏิเสธฉันอย่างไร
One, people don't want to be with me. People
ผู้คนเนี่ยไม่อยากจะอยู่กับ ฉัน
were with me, but now they have changed.
เขาเคยอยู่กับฉันแต่ตอนนี้เขา
They don't appreciate me the way they used to be.
เปลี่ยนไปพวก เขาไม่ได้ชื่นชมฉันเหมือนที่
They don't value me the way they used to be.
เคยเป็นพวกเขาไม่ได้ เห็นคุณค่าฉันเหมือนที่เป็น
So people have changed. And when people change, I feel they rejected me.
คนน่ะ เปลี่ยนและเมื่อผู้คนเปลี่ยนฉันก็ รู้สึกว่าเขาปฏิเสธ
When people don't behave right, I feel they disrespected me.
ฉันเมื่อคนไม่ได้ทำตัว ถูกต้องเขาก็ รู้สึกว่าเขาไม่
When people cheat or betray, I feel they
เคารพฉัน เมื่อ ผู้คนน่ะเปลี่ยนหรือว่าทรยศฉันก็รู้สึก ว่าพวกเขาดูถูกดูหมิ่นฉัน
insulted me. So it is their behavior,
มันเป็น พฤติกรรมของพวก
but I am taking it very personally and I'm saying they did this to me.
เขาแต่เป็นฉันน่ะ ที่เอาสิ่งนั้น มาเป็นเรื่องส่วน ตัวเขาพูดอย่างนี้
I think I have to remove the to me and I've said they did
กับฉัน ฉันน่ะจำเป็นต้องเปลี่ยนคำว่าเขาทำแบบนี้กับฉันเนาะเปลี่ยนคำว่าทำกับฉันออกไป
this. Why did they do this?
แล้วก็บอกว่าพวกเขาทำ สิ่งนี้ทำไม
It's because of what they are going through in their mind.
ล่ะ นั่นเป็นเพราะว่า เขากำลังเผชิญหน้ากับอะไรบางอย่างในจิตใจของเขา
It's their emotional patterns.
มันเป็น รูปแบบของอารมณ์ของพวกเขาเป็นพฤติกรรมของพวกเขา
It's their behavior. It's their nature. But when I say they did this to me,
เป็นธรรมชาติ ของพวกเขา
they hurt
แต่เมื่อเธอใช้คำว่าพวกเขาทำแบบนี้กับฉันพวกเขาทำร้ายฉัน
me. And when I say they hurt me,
เมื่อฉันใช้ คำว่าพวกเขาทำร้าย
I hold it here.
ฉัน
And then I say they are the ones who have to heal me.
ฉันก็จะยึด จับ กับสิ่งนั้นแล้วบอกโอ้พวกเขาคือ
Either they apologize or they change or they put
ผู้ที่ต้องมาเยียวยาฉัน คือถ้าเราใช้คำว่าเขาทำกับฉันเนี่ยค่ะมันเหมือนกับเราก็รอคอยอะรอให้เขาต้องมาแก้ไขสิ่งนั้นไม่ว่าเขาอาจจะต้องมาขอโทษฉัน หรือรอให้เขา เปลี่ยน
some change in themselves, which I will understand.
หรือ ทำให้เขาเนี่ยได้ทำให้การเปลี่ยน อะไรบางอย่างซึ่งฉัน
So I need to rewind and I need to start writing.
เนี่ยจะเข้าใจ ฉันจำเป็นต้อง ย้อนกลับไป
You need to write this out
ดูจำเป็นต้อง เขียนสิ่งนี้ลงไป
because it's a wound we may be holding on to for many years.
เพราะว่าบางบาดแผลเนี่ยเราอาจจะเก็บมันเอาไว้ มาเป็นเวลาหลายปีมากดังนั้นเมื่อเราเริ่ม
So we start writing. They did what they did
ต้นเขียนเขาทำ ในสิ่งที่พวกเขา
because of who they were that day.
ทำเพราะพวกเขาเป็นอย่างนั้นแหละในวันนั้น
Because of who they were that day, that they spoke, how they behaved.
เพราะเขา เป็นแบบนั้นในวันนั้นเขาก็ เลยพูดแบบนี้เขาก็เลยทำตัวแบบ
They did
นี้เขาก็เลยทำแบบ
what they did because of who they were, because of what they were going through in their mind.
นั้นเพราะพวกเขาเป็นแบบนั้น มันอาจจะเป็นเพราะอะไรบางอย่างที่เขาเกิดขึ้นเนาะสิ่งที่เขามีอยู่ในจิตใจของ พวกเขาก็ได้
They didn't do that to me. It is a reflection of their personality on that day.
พวกเขาไม่ได้ทำสิ่งนั้น กับฉันหรอกแต่มัน เป็นสิ่งสะท้อนมาจากบุคลิกภาพของพวก
I am the one who created the hurt.
เขาในวันนั้นฉันน่ะ
How did I create the hurt?
คือคนที่สร้างความ เจ็บปวดขึ้นมาด้วยตัวเองฉันสร้างความเจ็บปวดนั้นได้อย่างไรนะโดยการที่ฉันพูดกับตัวฉัน
By what I said to myself in response to what they did.
เองในการตอบรับกับสิ่งที่พวกเขาทำฉันคือคนที่สร้างความเจ็บปวดนั้น
I am the one who created the hurt. Today, I forgive myself first.
วัน นี้ฉันให้อภัยตัวฉันเองก่อน
Forget forgiving them. That will be the second.
ให้อภัยพวกเขาเนี่ยเป็นสิ่งที่สอง
First is I forgive myself
อันดับแรก ให้อภัยตนเอง
for all the hurt that I held on to for so many years.
กับความเจ็บปวดทั้งหมดที่ฉันเก็บมันเอาไว้กับตัวฉันเองมาเป็นเวลาหลายต่อหลายปีอย่างยิ่ง
Second,
ประการ ที่สอง
I forgive them.
ฉันให้ อภัยพวกเขา
They were in pain that day.
พวกเขาวันนั้นเนี่ยพวกเขาคงจะมีความเจ็บปวดบาง ประการ
Someone has to be in pain to do something which is
ใครบางคนน่ะนะต้องแบบอยู่ในความเจ็บปวด ก่อนเนี่ยเขาถึงได้ทำอะไรบาง
not right behaviorally.
อย่างซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ผิด
If someone's happy and emotionally healthy,
ถ้าใครบาง คนมีความสุขนะมี
there will be no wrong behaviors. So someone is emotionally unwell
อารมณ์ดีอ่ะเขาจะไม่มีพฤติกรรมที่ผิดหรอกดังนั้นใครคนนั้นเนี่ยอาจจะมีความไม่สบายทางอารมณ์
to manifest it into an incorrect behavior.
อ่ะ เขาก็เลยแสดงออกมา ผ่านพฤติกรรมที่ไม่ถูก
Whether it's a cheating, whether it's a betrayal, whether it's a rude behavior, whether it's an abusive language,
ต้องไม่ว่าจะเป็นการคดโกงเป็นการทรยศไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมที่หยาบคายหรือจะใช้ ภาษาใดก็ตาม
it is a result of emotional
มันเป็นผลมาจาก
not perfect health.
เขามีปัญหาทางอารมณ์ของเขา
So I forgive them
ดังนั้นฉัน ก็เลยยกโทษให้
for what they were going through that day.
กับพวกเขาในสิ่งที่ พวกเขาทำ
And then say, I release the past,
ในวันนั้น แล้วฉันเองอ่ะก็ จะปล่อยวางจากอดีต
I let it go, I am calm and stable, I'm happy.
ปล่อยมันไป ฉันน่ะเยือกเย็นมั่นคง และเป็นสุขพระเจ้า
God loves me unconditionally.
รักฉันอย่างไม่มีเงื่อนไข
God accepts me unconditionally.
พระเจ้ายอมรับฉันอย่างไม่มี
So write out a few positive, pure affirmations
เงื่อนไข นั้นดังนั้นขอให้เรามีการยืนยันกับตัวเราเองที่บริสุทธิ์ที่เป็นบวกเนี่ยค่ะ
and just
และ
read this
เพียงแต่อ่าน
and then start saying this
สิ่งนี้แล้วก็เริ่ม ต้นพูดสิ่งนี้ทุกคืนก่อนนอน
every night before going to sleep. That's the time where you have to put the seed of the healing.
นั่นคือ เวลาที่เธอนั้นน่ะกำลังเพาะเมล็ดของการเยียวยา
And ever during the day, if anything happens again,
และใน ระหว่างวันถ้าหาก อะไรก็ตาม
please release it before you go to sleep that night.
เกิดขึ้นนะ ให้ปล่อยวางจากสิ่งนั้นน่ะทิ้งสิ่งนั้นไปให้ได้ก่อนที่เธอจะเข้านอน
We will carry no wounds if we release everything of the day before we go to sleep
เราจะไม่ ได้แบกเอา บาดแผลเนาะหากเราอะ ปล่อยทุกสิ่งของวันนั้นไปก่อนก่อนที่เราจะเข้านอน
that night. It's during the sleep where the wound doesn't remain at the
มันเป็นใน ระหว่างการ นอนน่ะที่บาดแผลเนี่ยค่ะมันจะไม่ได้อยู่แค่ในระดับตื้นๆหรือผิว เผินนะคะ
surface level, but goes deeper inside,
แต่มันจะเข้าไป อย่างลึกล้ำข้างใน
and that's when we're not able to release it.
เนาะและนั่นเองอ่ะเราก็จะไม่สามารถที่จะปลดปล่อยมัน
So say these affirmations every night before you sleep
ได้ดังนั้น พูดการยืนยันเหล่านี้ทุกคืนก่อนที่ เธอจะนอน
and start meditating.
แล้วก็เริ่มทำสมาธิ
Repeat the affirmation in the morning first
เนาะอาจจะต้องมีการซ้ำย้ำการยืนยันเหล่านี้ในตอนเช้าเป็น
thing.
สิ่งแรก
Within a few days, that pattern of hurt
ภายใน 2-3 วัน รูป แบบของความเจ็บ
will be overwritten with a pattern of healing.
ปวดนี้ก็จะถูกเขียนทับไปด้วยรูป แบบของการเยียวยา
It's just a thought. The hurt is a thought.
มันเป็นเพียงแค่ความคิดน่ะความรู้สึกเจ็บปวดก็เป็นเพียงแค่
Healing is also a thought.
ความคิดการเยียวยาเองก็เป็นความคิดด้วย